เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อวานนี้เป็นวันที่สามเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระราชินี สุทธิดา ชื่อเต็มยังจำไม่ได้นะ อาตมาลืม ถวายพระพรเมื่อวาน <laughs> เพราะว่ามีงาน เอ่อ จะเอาเห่าทุกวันไม่รู้เป็นอะไร ปากเปราะ <laughs> ก็เลย ลืมถวายพระพรวันนี้ก็ขอโอกาส น้อมถวายพระพร ขอให้พระองค์ทรงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ไปนู่นนะอาจารย์
เอาไว้นั่นเลยก็ได้ ยิ่งยืนนาน แต่อาตมาก็ จัดรูป ตั้ง พระ ก็เรียก พระบรมฉายาธิสลักษณ์หรือหรืออย่างไร ตั้งไว้แล้วนะ ตั้งไว้ที่หน้าหน้าศาลาของอาตมานี่แหละนะ ตั้งไว้ทุกทุกพระองค์ต่อไปก็จะเป็น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เดือนสิงหาก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พระชนกนาถนะ ก็ทำทุกปีอาตมาก็ทำทุกปี ด้วยความ เคารพสถาบัน สถาบันหลักๆของเราก็มีสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ เราต้องเคารพ ลองนึกดูนะ ถ้าไม่มีผู้นำผู้กล้า ถือดาบวิ่งนำหน้าออกไป สู่ ปัจจามิตรซึ่งตั้งคมดาบคมหอกไว้รอรับอยู่แล้วนะ คงไม่มีเพลงเพลงชาติไทยให้เราได้ร้องอย่างนี้หรอกนะ ถึงแม้ว่าสมัยปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการรบแบบนั้น เราก็อย่าลืม ว่าวีรกรรมของพระมหากษัตริย์ที่เป็นผู้นำผู้กล้าเนี่ย นำหน้า เหล่าทหารออกไปเนี่ย ก็คงไม่มี แผ่นดินไทย อย่างเช่นปัจจุบันนี้ให้เราได้อยู่สุขสบายกินอิ่มนอนอุ่นกันอยู่สบายตามธรรม มีอาชีพสัมมาอาชีพประกอบอะไรก็ประกอบกันตามความพึงพอใจเหมือนสมัยครั้งสุโขทัยใครใครค้าก็ค้าใครใครขายก็ขาย ใครใครค้าเงินค้าทองก็ขายเงินขายทอง <laughs> เหมือนกันมาตลอดนะด้วยทศพิธราชธรรม วันนี้เราก็ มาคุยกันต่อ เมื่อวานนี้หลังจากที่ ได้ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เพื่อปราบพยศ กำลาบทิฏฐิของหมู่ประยุรญาติทั้งหมดแล้ว พระพุทธองค์พระพุทธบิดาก็ตรัสว่าได้เคารพได้กราบถึงสามครั้งแล้ว <laughs> ฝนโบกขรพรรษก็ตกลงมา พระภิกษุสงฆ์ก็บอกเอ๊ะไม่เคยเห็นปรากฏอย่างนี้มาก่อนฝนอะไรเนี่ย พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเทศนา เวสสันดรชาดกให้ฟัง นะ อยากจะรู้เรื่องเวสสันดรชาดกเรามี เทศมหาชาติทุกปีนะทุกปีญาติโยมก็ไป หาติดตามรับชมรับฟังได้ตามวัดวาอารามต่างๆ ทุกปีนะทุกปีเลย แล้วก็นี้หลังจากนั้นแล้ว ก็โคจรบิณฑบาต ในเมืองโอ้โห พระนางพิมพานี่ ไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจแค่ไหนเนาะพระลูกเจ้า จึงต้องมาเดินถือบาตร เที่ยวบทจรขอบิณฑบาตเข้าไปดังนี้เนี่ยนะ <laughs> อย่างนี้โถเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ดีๆไม่มีใส่แล้วหรือก็พิราบลำพันลำพึงลำพันไป เสร็จแล้วก็ชักชวน พระราหุล มาแอบดู พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กำลังโคจรบิณฑบาตอยู่ โอ้โหเห็นแล้วก็ตะลึงพึงเพลิดนะ ชมว่าพระพุทธองค์นี่สง่างาม ดุจนรสิงห์เลยอ่ะดุจสิงหราชเลยสง่างาม คราวนี้ไอ้คำพรรณนาของพระนาง พิมพาเนี่ย อาตมา จะย่อความให้ฟังมันก็จะกระไรอยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ครบถ้วนตามที่พระนางได้บรรยาย พระมหาปุริสลักษณะที่พระพุทธองค์ขนาดเดินทรงบิณฑบาต ก็จะอ่านให้ฟังเอาก็แล้วกันเนาะ ทรงพระโศกาพรางก็เสด็จอุฏฐาการโดยด่วนชวนพระราหุล โอรสบทจรสู่สีหบัญชร ปราสาท ด้วยพระทัยปรารถนาจะทัศนาพระศาสดาจารย์ จึงเผยบานพระแกเล็งแล ดูพระสัพพัญญูทอดพระเนตรพระบรมครูอันรุ่งเรืองไปด้วย ท่องแถว พระฉัพ พิพิธภัณฑ์นรังสีหกประการคือ ฉัพพรรณรังสีของพระองค์ในเปล่งฉายออกมาหกประการหกสีด้วยกัน อันครบบริบูรณ์ด้วยพระทวัตติงสมหาบุริปุริสลักษณะ และพระอสีตยานุพยัญชนะวิจิตร ตั้งแต่พระอุณหิต ตลอดจน ตลอดลงมาตราบเท่าถึง พื้นฝ่า พระยุคลบาทไพโรจน์ด้วยพระพุทธศิวิราชเลิศหาที่จะอุปมาไม่ได้ การกลับกันเลยนะ <laughs> การกลับกันที่พระนางทรงคิดเอาไว้ จึงตรัสเรียก พระราหุลให้ดูแล้วมีพระสาวนีกล่าวสรรเสริญพระ บวรรูปแห่งพระภัสดาด้วยนรสีหคาถาแปดบท ชมให้พระราหุลฟัง เป็นพระคาถาแปดบทด้วยกัน ก็อธิบายความว่า สมเด็จพระลูกเจ้ามีเส้นพระเกศาอันอ่อนและเวียนวนเป็นทักษิณาวัตร มีสีดำสนิท ทุกๆเส้น และมีพื้นพระนราชอันงดงามยิ่งนักหน้าผากนะนาราชหน้าผาก ดุจสุริยมณฑลอันปราศจากเมฆมลทินไม่มีเมฆหมอกบังดวงดวงดวงอาทิตย์ก็คือแม้สวยงามเหลือเกิน มีสีดำสน และมีพระนาสิกสันฐานนาสิกก็คงไม่ต้องอธิบายเนาะนาสิกก็คือจมูก สันฐานอันยาวและสูงดุจแก้ววิเชียร รุ่งเรืองไปด้วยข่ายพระรัศมีพันโอภาส เป็นนรสีหราช บุรุษมนุษย์อันประเสริฐประการหนึ่ง พื้นพระบาท ยุคนมีพันอันแดงประดับด้วยลายลักษณะวงจักรวงกงจักรและรอยรูป อัตุตระมหามงคลร้อยแปดประการเป็นบริวาร มีรูปฉัตร และจามรเป็นต้น กอบด้วยพระบาทอันยาว ก็คือในฝ่าพระบาทของพระพุทธของพระพุทธองค์เนี่ยก็จะมี วงล้อธรรมจักรแล้วก็จะมีรูปต่างๆนะโยมไปหาดูได้ที่รอยพื้นพระบาทนะ ที่พระพุทธบาทจำลอง ที่เขาสร้างไว้จะต้องมีทุกทุก ทุกทุกรอยพระพุทธบาทจำลองถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ใช่นะแต่เราจะเห็นได้หรือเปล่าว่าเขาสร้างอะไรไว้เพราะว่าแต่ละแห่งแต่ละแต่แต่ละพระบาทจำลองนั้น ล้วนแล้วแต่ปิดทองหมดแล้ว <laughs> ด้วยความศรัทธาของมหาชน ชาวพุทธนะอู้ยดีใจได้พบรอยพระพุทธบาทอย่างนี้ก็ดีใจแล้ว ดูก่อนพ่อราหุล แลพระ นรสีหบุรุษพระองค์นี้คือพระราชบิดาของเจ้าอันหนึ่งเล่าพระองค์ก็เป็นสักยราชกุมารอันประเสริฐสุขุมาสุขุมารชาติมีพระสรีระกายวิจิตรด้วยทวัตติงสมหาสปุริสลักษณะวิลาสบริบูรณ์ เสด็จมาเพื่อจะกระทำให้เป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งปวงอันหนึ่งพระองค์มีพันพระมีพันพระพักตร์ผ่องเพียงสสิธรมนมณฑลอันบริบูรณ์ ในวันปุรณมีอ๋อเหมือนอย่างก็ พระจันทร์เต็มดวง เป็นที่รักที่สำนัก แห่งท้าวพระยาเทพ พยดาและพระดำเนินก็งามประดุจลีลาศแห่งพระยาไกรสรราช ราชมมฤคิน ควรจะสโมสโมควรจะสมนัตแก่ผู้ได้ทัศนาการและสุรเสียงก็สนอ สนิทวิจิตรคัมภีรภาพนฤโคต ทั้งพระชิวหาและพระโอษฐ์ก็มี ก็มีพันแดงเข้ม คือมีวันแห่งชาติ หิงขุพิสุทธิ์ โสพล พระทัน พระทันตาก็ขาวทันตะนั่นแหละนะแต่เขาเขียนเป็นทันทันตาก็คือหมายความว่าคงจะเป็นพระหูพจน์ ก็ขาวสะอาดพิลาสดังสีสัง ทั้งบนและล่างข้างละยี่สิบพระทน พระองค์ครั้งละยี่ข้างละยี่สิบทัศพระองค์บังเกิดในขัตติยะอัครตระกูล อดุลยชาติสมควรนรเทพพยดาจักอภิวาทพระบวร บาทยุคน ทั้งพระกมลก็ดำรงซึ่งศีลสมาธิปัญญาคุณอันอุดม อันหนึ่งลำพระสอเล่าก็กลมดุจกรึงกล่อม พร้อมกับพระหนุก็งามคือคางและแห่งสีหราช พระสรีระก็ไพบูลย์พิราชเล่ประดุจกายแห่งท่อน หน้าแห่งพระยาศรีหราช ทั้งพระชวีวันประดุจศรีสุวรรณโอภาส เสด็จยุรยาตไปในท่ามกลางพระอริยบท พระอริยสงสาวก ครุณาดุจจันทร์อันแวดล้อมด้วย คณะดาราลีลาศไปอันในอัมพรประเทศ แลพระนรสีหบุรุษองค์ปิตุเรศของเจ้า เสด็จบทจรลีลาศโดยมันคาวิถี ท่ามกลางพระนคร นี่ก็เป็นการ บรรยาย พระลักษณะของพระศาสดาให้ลาหุนได้ฟัง เป็นอย่างนี้นั่นคือ นั่นคือพระบิดาของเจ้านะนะ เอาวันนี้ก็หมดเวลาพอดีสิบสามนาทีเลยไปนิดหน่อย ก็ขอ ความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร